สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนนะคะทำข้าวหุงเห็ดมัตสึทาเกะนะคะ เห็ดมัตสึทาเกะนะคะเนี่ยค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงใบไม้ ร่วงนะคะ ก็เห็ดชนิดนี้นะคะจะมีออกมาวางขายทุกช่วงฤดูใบไม้ร่วงของทุกปีนะคะ แล้วราคาก็จะค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ คือพอดีวันนี้นะคะ สามีนะคะได้มาจาก บริษัทนะคะ จากเพื่อนร่วมงานนะคะ ได้มาอันนึง แล้วก็อีกดอกนึงนะคะ อันนี้ได้มาจากบ้านของแม่ย่านะคะ เขาให้มาวันนี้ก็เลยจะเอามาทำข้าวหุงนะคะ เห็ดมัตสึทาเกะค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ แล้วก็ ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีเห็ดมัตสึทาเกะนะคะ แล้วก็มีเดี๋ยวกบจะใส่อาบุระเงะไปด้วยนะคะ ก็คือแผ่น ฟองเต้าหู้ทอดนะคะ สำหรับวันนี้ข้าวเราจะใช้ข้าวประมาณสองถ้วยตวงนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาผึ่งให้แห้งนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีแล้วถึงจะเอามาหุงนะคะ การล้างแล้วก็ผึ่งข้าวให้แห้งนะคะ จะช่วยทำให้ข้าวค่ะ ดูดน้ำ ที่เราจะใส่ เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ลงไปนะคะ จะทำให้ข้าวมีความอร่อยขึ้นนะคะ แล้วก็กบจะใช้ข้าว ข้าวเขาเรียกข้าวเจ้านะคะ สองประมาณถ้วยครึ่งนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งกบจะใส่ข้าวเหนียวไปด้วยนะคะ จะช่วยทำให้ข้าวเนี่ยค่ะ มีความนุ่มขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาล้างข้าวกันก่อนค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ กบจะมาทำน้ำดาชิที่จะใช้หุงข้าวนะคะ ใส่น้ำลงไป หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกบจะใช้ผงดาชิแบบนี้นะคะ วันนี้ใช้ผงดาชิจากคอมบุนะคะ เพราะว่าเห็ดนะคะ น่าจะเข้ากับคอมบุมากกว่าดาชิจากปลานะคะ ก็ใช้ประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวจะใส่ลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ หนึ่งช้อนชา สาเกหนึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ สาเก สาเกจะใช้กบจะใช้แบบที่ไม่มีเกลือผสมนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะบอกว่าไม่ใช้เกลือนะคะ ไม่มีส่วนผสมของเกลือผสมอยู่นะคะ ถ้าใช้สาเกที่ขายที่แบบมีเกลือผสมนะคะ ก็ให้ลด ก็ให้ลดปริมาณของเกลือที่จะใส่ลงไปหรือว่าโชยุเนี่ยนะคะ เขาจะเรียกว่าเนี่ยค่ะ ไม่มีส่วนผสมของเกลือนะคะ เสร็จแล้วกบก็จะใส่โชยุแบบสีอ่อนนะคะ อุซุกุจิโชยุนะคะ สองช้อนชานะคะ แล้วก็โชยุสีเข้ม โชยุธรรมดาเนี่ยนะคะ อีกหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะคนให้ดาชิละลายนะคะ แล้วจะใส่เกลือเพิ่มลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ประมาณสองหยิบมือนะคะ เกลือสองหยิบมือ แล้วก็คนให้ทุกอย่างละลายดีนะคะ ทุกอย่างละลายดีหมดแล้วนะคะ ทั้งเกลือทั้งดาชินะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองเช็คดูนะคะ เช็ครสดูนิดนึงนะคะ ว่าเค็มไปไหมนะคะ โอเคนะคะ กบลองชิมดูแล้วรสชาติกำลังพอดีนะคะ ไม่เค็มมากเกินไปนะคะ แล้วก็จะมีรสหวานของดาชิอยู่นะคะ โอเคค่ะ สำหรับน้ำซุปนะคะ น้ำสต๊อกนะคะ เขาเรียกว่าอะไรน้ำที่เราจะใช้หุงข้าวนะคะ ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูเห็ดนะคะ ที่เราจะใช้หุงกับข้าวนะคะ เห็ดมัตสึตาเกะนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เห็ดมัตสึตาเกะนะคะ เดี๋ยวกบจะใช้มีดเกลาเกลาตรงโคนเขาออกนะคะ มันจะมีพวกดินนะคะ ติดอยู่นะคะเกลาเห็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เห็ดออกมาแบบนี้นะคะ ตรงโคนเขานะคะ แต่ว่ามันตรงตรงก้านเขาก็จะมีเศษแบบดำๆติดอยู่นะคะ กบก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ซับน้ำนิดนึงนะคะ ให้พอเปียกๆนะคะ ให้พอหมาดนะคะ แล้วก็จะเอามาเช็ดออกแบบนี้นะคะ ค่อยเช็ดออกนะคะ เช็ดเอาฝุ่น แค่เอาฝุ่นเอาอะไรที่ติดอยู่ออกแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราล้างเลยนะคะ กลิ่นของเห็ดอันนี้นะคะ ก็จะหายไปนะคะ ความอร่อยเขาจะอยู่ตรงกลิ่นนะคะ เห็ดมัตสึตาเกะ สองดอกนี้นะคะ ถ้าไปซื้อก็ประมาณ พันกว่าเยนได้นะคะ หรืออาจจะแพงกว่านั้นนะคะโอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ เช็ดพวกเศษฝุ่นต่างๆออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเห็ดเตรียมไว้ใส่ข้าวนะคะ ใส่ข้าว เดี๋ยวเราจะเอาหุงพร้อมข้าวนะคะส่วนแผ่นเต้าหู้ทอดนะคะ เดี๋ยวกบจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะเอาใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวนะคะ หุงไปพร้อมเห็ดแล้วก็ข้าวเลยนะคะ การใส่อาบุระอาเกะลงไปเนี่ยนะคะ จะช่วยทำให้ข้าวอะค่ะ เขาจะเรียกว่าอะไรอะ มี texture มีความอร่อยขึ้นนะคะ มีรสสัมผัสที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้กบจะหั่นเป็นแบบชิ้นเล็กๆนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบน้ำมันนะคะ ที่ติดมากับแผ่นเต้าหู้นะคะ จะซับออกก็ได้นะคะ ซับใช้กระดาษทิชชู่ซับออกนะคะจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะข้าวนะคะ กบล้างแล้วก็แช่ไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาข้าวใส่หม้อหุงข้าวเลยนะคะอันนี้คือน้ำดาชินะคะ ที่เราปรุงรสไว้เมื่อกี้นะคะ กบก็จะใส่ลงไปในข้าวเลยนะคะ กบหุงข้าวสอง สองถ้วยนะคะ กบก็จะใส่น้ำลงไปให้ตรงกับขีดของข้าวนะคะ ประมาณนี้นะคะ น้ำเหลือไม่เป็นไรนะคะ ให้ใส่ให้พอดีกับข้าวของเรานะคะ ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ค่ะ อันนี้คือเห็ดกับไอ้แผ่นเต้าหู้ทอดนะคะ ที่กบเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะใส่เต้าหู้ทอดลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดนะคะ ที่หั่นไว้เมื่อกี้นะคะ เห็ดมัตสึตาเกะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอาข้าวไปใส่หม้อหุงข้าวแล้วก็กดหุงกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามากดหุงข้าวกันเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ อู้ ไปดูกันใกล้ๆนะคะ หอมมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะ หอมมากๆเลยค่ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปผสมด้วยนะคะ ข้าวมันก็จะนุ่มนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบข้าวแบบแข็งๆนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ลงไปก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารญี่ปุ่นคลิปต่อๆไปของกบนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ